เอส เอ เอ เอ็ม ครับ บริษัท เอส เอ เอ เอ็ม Energy Development จำกัดมหาชนครับ เอฟ ซี ช่อง YouTube ขอมาครับ อันนี้เป็น part สองแล้ว part สองแล้วนะครับ เป็นกลุ่มบริการแล้วก็โรงไฟฟ้าหมุนเวียนด้วยนะจ๊ะ ดูรายใหญ่หน่อย ผู้ถือหุ้นรายใหญ่ เอส เอ เอ็ม เอ้อ รายย่อยถือน้อยดีนะครับ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ เองนะครับ รายใหญ่ส่วนใหญ่ก็จะมี มีบริษัทหลักทรัพย์นะครับ Trinity ด้วยนะ แต่ว่านอกนั้นก็เป็นบุคคลหมดเลยครับ บุคคลหมดเลยนะครับ งบการเงินนะครับ นี่ก็ยังไม่เยอะครับ หนึ่งร้อยสิบหก ล้านนะ สินทรัพย์รวม สี่ร้อยเก้า ล้านนะครับ กำไรสุทธิ กำไรมันทรงๆอ่ะ ผมว่าไม่น่าเกลียดนะหุ้นตัวเนี้ย เอาอีเกือบแล้วนะครับ แปด นะครับ อืม ทำได้สิบได้จะแจ่มมากเลยนะ ปันผลไม่ดีครับ ไม่เป็นไรครับ แต่กำไรดีโอเคครับ ดูกราฟ เอส เอ เอ เอ็ม ครับ เป็นขาขึ้นแน่นอนครับ เพราะว่าราคาปัจจุบันหกบาท ราคาเส้น สองร้อยวันบาทเจ็ดหกเนาะใช่ไหม อย่างนี้มองขาขึ้นแน่นอนนะครับ ดูภาพใหญ่ก่อนครับ ภาพใหญ่เข้าตลาดมา โอ้ อะไรวะเนี่ย ภาพใหญ่เข้าตลาดมาประมาณต้นปี สองพันสิบเก้า ครับ แล้วก็ปลายปลายปี สองพันสิบแปด เนาะนะครับ เข้าตลาดมาทำราคาอยู่บาท แปดสิบสอง สตางค์ครับ ทำราคาเตี้ยสุดอยู่ น่าจะเป็น circuit break ครับ ห้าสิบสาม สตางค์ครับ อืม ตีเส้นเทรนเส้นกดลงมาครับ จากบาท แปดสิบสอง มา ห้าสิบสาม สตางค์ อืม นะครับ ปรับเป็น day มองชัดหน่อย อ่ะ นี่ครับ ตัวนี้ไม่ค่อยได้ดูเนาะ ขึ้นไปได้ไกลจริงๆนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ครับ มีค่อมอยู่หน่อยๆนะ อ่ะ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมย่อแบบนี้จะเห็นไหม อ่า นี่ครับ โอ้โห ไซด์เวย์เป็นปีนะครับ ผมขยายอย่างนี้ให้ก่อนนะครับ จะได้มองเห็นนะ นี่ครับ เส้นเทรนเส้นกดบอกว่า เอส เอ เอ็ม เนี่ย เป็นขาขึ้นตั้งแต่ แปดสิบห้าถึงแปดสิบ ตังค์ละนะครับ แต่เส้น สองร้อย วันบอกว่า ต้องยืนเหนือ หนึ่ง บาทนะครับ ถึงจะเป็นเทรนขาขึ้นนะครับ เห็นไหม ตอนนี้จำ ห้าสิบสาม สตางค์ไว้นะ ตอนนี้ เอส เอ เอ็ม นะครับ ขึ้นไปสูงสุดอยู่ แปดบาท เก้าสิบ สตางค์นะครับ แปดบาทเก้าสิบ สตางค์ ลบ ห้าสิบสาม สตางค์ ได้เท่าไหร่คูณร้อยครับ ได้เท่าไหร่หาร ห้าสิบสาม สตางค์ เอส เอ เอ็ม ขึ้นไป หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ จะเข้าอีกไหม อืม นะครับ อ่า แนวรับแนวต้านครับ เอส เอ เอ็ม จะขึ้นต่อไหมนะ ราคาปัจจุบัน หก บาท ราคาแนวรับแรกอยู่ ห้าบาทสามสิบ ครับ แนวรับหลังพิงฝาอยู่ ห้าบาทยี่สิบ ครับ หลุดนี้ลงยับแน่ครับ เพราะขึ้นมาเป็นพันเปอร์เซ็นต์นะ แนวต้านแรก หกบาทสิบห้า สตางค์ครับ ขึ้นมาให้รอดนะ แนวต้านถัดไป หกบาทเก้าสิบ ตังค์ครับ แนวต้านถัดไป เจ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ครับ และแนวต้านสำคัญคือ แปดบาทเก้าสิบ ตังค์ ถ้าคุณอยากให้ เอส เอ เอ็ม ขึ้นต่อ คุณต้องผ่าน แปดบาทเก้าสิบ ตังค์ แล้วขึ้นไปต่อครับ นี่ ราคาขวามือก็คือราคาแนวต้าน ราคาในกระดานนะครับ ประมาณนี้เนาะ หุ้นขึ้นมาเกิน หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ จากราคาปรับฐาน เราต้องดูระยะย่อครับ อ่า นี่ ยังไม่ย่อนะเนี่ย แต่ปัญหาคือคุณทุนเท่าไหร่นะครับ ระยะย่อระยะแรกคือหลุด สี่บาทแปดสิบสี่ สตางค์ อันนี้เส้น ยี่สิบ วันบอกครับ แต่ถ้าเป็นเทรนขาลงเนี่ย คุณต้องหลุดบาทเจ็ดหก สมมุติว่าคุณทุน เจ็ดบาทห้าสิบ แสนหุ้น คุณจะรอหลุดบาทเจ็ดหกไหม ถูกไหม ตอนนั้นไม่ได้รอหลุดแล้ว อันนั้นมันรอดอย ถูกไหมครับ คุณต้อง ถ้าเป็นผมนะ เรารู้ว่าโซนนี้มันเป็นโซนเก็งกำไรถูกไหม เอาผมยอมหนักๆเลยนะ ผมยอมแค่ สามถึงห้า ช่อง ไม่ใช่บาทนะครับ ช่อง Bid Offer เนี่ย ไปดูว่าหุ้นตัวเนี้ย มันขึ้นแต่ละช่องอะเท่าไหร่ บางตัวอาจจะยี่สิบห้าตังค์ บางตัวอาจจะสองตังค์ก็ได้นะครับ ผมยอมสุดๆเลยนะ ถ้าเกิดเป็นสายเก็งกำไรนะ ในรู้รู้ว่าหุ้นตัวเนี้ยมันเป็นแบบขึ้นไปสูงแล้วใช่ไหมแต่แบบอยากเทรดมากๆเลย ไม่เทรดจะตายให้ได้นอนไม่หลับอะไรประมาณเนี้ย นะครับ ผมยอมคัดที่สามช่อง แต่กำไรผมขอห้าช่องนะ ถูกไหม ยอมขาดทุนที่น้อย รอกำไรที่เยอะประมาณนี้นะครับ อ่าเราลองคิดอย่างนี้นะ ต้องคิดอย่างนี้นะ แต่ถ้ามองดูแล้วมัน โหขึ้นมาเป็นพันเปอร์เซ็นต์แล้วอะถูกไหม ถ้าเป็นคุณอะ ถ้าเป็นคุณเป็นเขาอะคุณจะขายไหมเออคุณต้องคิดแบบนี้ก่อนนะ คิดแบบนี้ก่อนนะ อ่าต่อไปดู เส้นเทรนขาขึ้นฝั่งโลครับ โอ้โห แทบตีไม่ได้ ชันจัด นี่ครับ นี่ ถ้าหลุดลงมาตรงนี้ครับ ยับไม่ต้องกลัวครับ ลงกันยับครับ อ่ะ ประมาณนี้ อ่ะ ประมาณนี้ครับ ถ้าหลุดสักห้าบาทห้าสิบลงมาเนี่ย โห คนที่ดูแบบนี้นะ กระโดดหนีหมดละนะครับ แต่ถ้าหลุดสองบาทแปดสิบเจ็ดเนี่ย ลงแบบจริงจังเลย คือลงมารุนแรงเลย เคยปรับฐานเท่าไหร่อะ ลงมาแถวๆนั้นเลยครับ ไม่ห่างกันมากนะครับ SAAM Part สอง ไปแบบนี้ครับ ผมไม่รู้ว่า เอฟ ซี ที่ขอมาทุนเท่าไหร่เนาะ ถ้าทุนสูงวางแผนออกด้วยนะครับ ถ้ามันหลุดห้าบาทยี่สิบเนี่ย มันกลับไปขึ้นได้ยากละนะครับ แถมมันมันมาหลุดเส้นเทรนขาขึ้นฝั่งโลเส้นแรกด้วยเนี่ย คนที่เป็นสายเทคนิคเนี่ย เขาต้องยอม เขาเรียกว่ามอบตัวดีกว่า ดีกว่าไม่เหลือเงินกลับมา เข้าเทรดตัวอื่นเลยนะครับ สาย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 เก็งกำไรเขาต้องคิดแบบนี้นะครับ เหลือทุนกลับมาเพื่อมาเพื่อมาแก้มือจะดีกว่านะครับ จบแผน SAAM ครับ part สองนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่ติดตามช่องด้วยครับ ขอบคุณครับ